สวัสดีค่ะ TMB Thanachart ยินดีให้บริการวันนี้คุณลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
อืมอยากจะมาสมัครบัตรเครดิตของ TMB อะค่ะ
ค่ะคุณลูกค้าสนใจบัตรเครดิตนะคะก่อนอื่นนะคะขอแนะนำตัวก่อนนะคะดิฉันชื่อรุ่งหทัยนาวินประกาศสิทธิ์นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ประจำสาขานี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีบัญชีกับ TMB หรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้วเหรอคะมีบัญชี all free หรือ
ใช่
no fee คะหรือมีทั้งสองตัวคะ
มีทั้งสองตัวเลยค่ะ
อ๋อค่ะดีเลยค่ะ นั้นเดี๋ยวดิฉันขอรบกวนขอบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะคุณนรีรัตน์นะคะ
ค่ะ
คุณนรีรัตน์สอนตระกูลอ๋อมีบัญชี all free กับ no fee แล้วนะคะ ไม่ทราบว่าลูกค้าทำงานที่ไหนอะคะ
ทำงานบริษัทเอกชน
บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะทำมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ ทำมา3-4 ปีแล้วค่ะ
3-4 ปีแล้วโทษนะคะเงินเดือนเท่าไหร่คะ
เงินเดือน15,000 บาทค่ะ
มีโอทีมีโบนัสมีอะไรไหมอ๋อมีนะคะค่ะค่ะดีเลยค่ะเพราะว่าฐานเงินเดือนเริ่มที่15,000ค่ะอันเนี้ยค่ะ
มีค่ะ ค่ะ บัตรเครดิต
เป็นบัตรเครดิตที่ฐานเงินเดือนที่ทำได้อะค่ะ
อืมแล้วบัตรกดเงินสดก็15,000เหมือนกันไหมคะ
ใช่ค่ะของเรามี นั้นเดี๋ยว แล้วปกติใช้บัตรเครดิตที่ไหนอะคะ
ใช้ของธนชาตอะค่ะ
ของธนาชาตินะคะงั้นเดี๋ยวดิฉันขอแนะนำนะคะของ
ค่ะ
TMB มีอยู่5ประเภทนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
คุณนรีรัตน์ดูตาม Product Catalog เลยนะคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้คุณนรีรัตน์พิจารณาดูว่าไหนเหมาะสมนะคะ
ค่ะ
บัตรแรกนะคะชื่อ TMB Absolute นะคะบัตรที่2
ค่ะ
TMB So Smart นะคะบัตรที่3
ค่ะ
TMB So Fast
ค่ะ
บัตรที่4 TMB So Chill ค่ะแล้วก็
ค่ะ
บัตรสุดท้ายนะคะ TMB Royal Top Bar นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าบัตรสุดท้ายอันนี้นะคะเหมาะกับทหารค่ะอันนี้ก็
อ๋อ ค่ะ
ไม่ได้นะคะอันนี้ส่วนอันนี้นะคะ
ค่ะ
Absolute ที่ต้องฐานเงินเดือนต้อง 100,000 บาทขึ้นไปอะค่ะทีนี้ก็เลยเหลืออยู่3ประเภท
ค่ะ อือฮึ
เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆนะคะ So Smart นี่นะคะ แต่บัตรทั้ง3ประเภทนี้ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปีนะคะไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
So Smart นี่เหมาะกับการ มีเงินคืนเข้าบัญชี 1% นะคะทุกการใช้จ่าย TMB So Smart นะคะ จะมีเงินคืนเข้าบัญชี 1% นะคะ เข้าบัญชี No Fix อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน TMB So Fast นะคะก็เป็นการสะสมแต้มนะคะ
ค่ะ
10ทุก10 บาทจะได้1คะแนนนะคะ
ค่ะ
ส่วน TMB So Chill นะคะ เหมาะกับการเบิกเงินสดล่วงหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่มีค่าธรรมเนียมในการกดนะคะแต่ก็สามารถซื้อของได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บัตรทั้ง3เนี้ยนะคะ ก็คือสามารถกดเงินสดได้หมดอะค่ะแต่ว่า
ค่ะ
So Smart และ So Fast เนี่ยจะโดนชาร์จ 3% ยกเว้น So Chill อะค่ะ
อืมค่ะ
ไม่ชาร์จ
เพราะว่าเป็นบัตรกดเงินสดเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ซื้อของได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบคุณนรีรัตน์สนใจบัตรไหนคะ
สนใจเป็นตัวบัตรเครดิตโซสมาร์ทอะเอ๊ะไม่ใช่ค่ะสนใจเป็นบัตรเครดิตโซฟาค่ะ
อ๋อ So Fast นะคะที่จะเอาไว้สะสมแต้มนะคะค่ะดีเลยค่ะก็เดี๋ยวอธิบายอันนี้เลยนะคะเดี๋ยวให้ดู
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ลูกค้ารบกวน เซ็นเอกสารยืนยันการสมัครบัตรเครดิตค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะได้ค่ะ
อันนี้ก็คือให้ลูกค้าอ่านแล้วก็เลือกนะคะแล้วก็เซ็นชื่อ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะเกี่ยวกับสิทธิ์เดี๋ยวอธิบายสิทธิ์ขั้นพื้นฐานนะคะ
ค่ะ
สิทธิ์ขั้นพื้นฐานก็คือ สิทธิ์ที่ลูกค้าจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ สิทธิ์ที่จะ ได้เลือกผลิตภัณฑ์ที่ ได้อย่างอิสระตรงกับความต้องการของเรานะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็สิทธิ์ที่จะเรียกร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมถ้าเกิดเกิดเหตุนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็สิทธิ์สุดท้ายนะคะจะได้รับการพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายต่อลูกค้านะคะ
ค่ะ
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็น
ค่ะ
sales sheet เดี๋ยวลูกค้าดูตามเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ลูกค้าตัดสินใจทำจะสมัครบัตรโซฟานะคะ อย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
ทุกมันจะมีการสะสมแต้มอะค่ะ ทุก 10 บาท
ค่ะ
ถ้าไปก็จะได้เท่ากับ1คะแนนนะคะ
ค่ะ
วงเงินที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ ได้วงเงินประมาณ 1.5 เท่านะคะ ของรายได้นะคะ
ค่ะ
แล้วลูกค้าสามารถสมัครบัตรเสริมได้นะคะ
ค่ะ
บัตรหลักและบัตรเสริมนะคะ จะใช้วงเงินร่วมกันนะคะ ไม่เกินวงเงินของบัตรหลักนะคะ
อืม ค่ะ
โดยผู้ถือบัตรหลักนะคะ จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากบัตรเสริมทุกใบนะคะ
อื มค่ะ
แล้วก็สามารถเบิกถอนเงินสดได้ล่วงหน้าอย่างที่บอกนะคะ แต่ว่าอย่างที่จะเสียค่าธรรมเนียม 3%นะคะ
ค่ะ
เบิกเงินสดได้ถึง 100%ของวงเงินที่ได้รับอนุมัติเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่เกิน 50,000 บาทต่อวัน
ค่ะ
และไม่เกิน 3 ครั้งต่อวันต่อบัตรด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วธนาคารนะคะจะบอกยกเลิกบัตรได้นะคะ ในกรณีอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าไม่ได้เปิดบัตรเลย 6 เดือนนะคะ
อืม
นับจากวันที่ได้รับอนุมัตินะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเปิดบัตรใช้แล้วนะคะ ไม่มีรายการเคลื่อนไหวเลยค่ะ ในบัญชีเกินกว่า 12 เดือนขึ้นไปนะคะ นับจากวันที่ได้รับอนุมัติเช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะถูกยกเลิกเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าบัตรเครดิตเปรียบเสมือนเป็นการกู้ยืมเงินจากธนาคารนะคะ ท่านต้องชำระเต็มจำนวนนะคะ ถ้าไม่เต็มจำนวนจะมีการคิดดอกเบี้ยนะคะ
อืม
จากจำนวนเงินที่ค้างทั้งหมดนะคะ นับจากวันที่ธนาคารบันทึกรายการนะคะ หรือวันที่ลูกค้าทำการเบิกเงินสดล่วงหน้านะคะ แล้วแต่กรณี แล้วก็ คือจะต้องเข้าใจผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ ก่อนการตัดสินใจนะคะ คุณนรีรัตน์
ค่ะ
หรือว่าหากมีข้อสงสัยข้อร้องเรียน หรือต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร หรือทุกสาขาทั่วประเทศเช่นกันนะคะ แล้วก็ TMB Contact Center 1558 นะคะ หรือที่
ค่ะ
www.tmbbank.com นะคะ
ค่ะ
กรณีถ้าเกิดต้องการยกเลิกบัตรหรือบัตรสูญหายด้วยเหตุใดๆนะคะ ต้องรีบแจ้งระงับอายัด ใช้บัตรทันทีนะคะ ผ่าน
อืม
Contact Center 1558 นะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนอัตราดอกเบี้ยนะคะจะคิดที่ 16% ต่อปีนะคะ กรณีที่ลูกค้าชำระคืนขั้นต่ำหรือว่าชำระบางส่วนนะคะ
ค่ะ
โดยจะเริ่มคำนวณดอกเบี้ยนะคะ จากวันที่บันทึกรายการจนถึงวันที่สรุปยอดบัญชีนะคะ ส่วนระยะเวลาชำระคืนนะคะ ก็จะปลอดดอกเบี้ยสูงสุดถึง 20 วันนะคะ นับจากวันสรุปยอดนะคะ หากชำระเต็มจำนวนนะคะ
อืม
วัน ตามวันครบกำหนด แต่ว่า จะต้องชำระหนี้ตามใบแจ้งยอดนะคะ ก็คือขั้นต่ำก็ได้นะคะ 5% ของยอดเงินตามใบแจ้งนะคะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
แล้ว ลูกค้าสามารถแบ่งจ่ายเป็นเขาเรียก TMB So Good นะคะ สมมุติลูกค้าไปซื้อสินค้ามา
ค่ะ
ทุกร้านทุกที่นะคะ สามารถแบ่งจ่ายได้ 0% 3เดือนนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้นานกว่านั้นก็ได้ 6 เดือน
ค่ะ
สูงสุดถึง 10 เดือน แต่จะมีการคิดดอกเบี้ยนะคะ
อ๋อ
ลูกค้า
อืม
อย่างที่บอกนะคะ กรณีชำระขั้นต่ำหรือบางส่วนหรือผิดนัดชำระหนี้คิดดอกเบี้ยอยู่ที่ 16% ต่อปีนะคะ อันนี้เริ่มมาตั้งแต่ 1 สิงหาคม 63 แล้วนะคะ
ค่ะ
คำนวณดอกเบี้ยนับจากวันที่บันทึกรายการจนถึงวันที่สรุปยอดบัญชีนะคะ แล้วก็การเบิกถอนเงินสดล่วงหน้า ก็จะเริ่มคำนวณดอกเบี้ยนับจากวันที่ทำรายการถอนเงินนะคะ จนถึงวันที่ชำระเงินครบตามจำนวนเงินที่เบิกถอนนะคะ ถ้าเกิดว่าการชำระเงินคืนภายในวันเดียวก็โดนคิดดอกเบี้ยนะคะ สมมติกดเช้าไปจ่ายเย็นก็คิดดอกเบี้ยเป็น
อืม
1 วันนะคะ
ค่ะ
อย่างตัวอย่างคร่าวๆนะคะ การคำนวณดอกเบี้ยนะคะ อย่างเช่นคุณนรีรัตน์ วันที่สรุปยอดนะคะ วันที่ 20 มีนานะคะ สมมุตินะคะ
ค่ะ
จนถึง 27 มีนานะคะ วันที่ทำรายการบันทึกซื้อสินค้า
ค่ะ
10,000 บาท
ค่ะ
จนถึงวันสรุปยอดอีกครั้ง 20 เมษาก็นับจาก 27 มีนามาถึง 20 เมษาก็ 25 วันนะคะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยระหว่างวันที่ 27 มีนาถึง 20 เมษาก็คือ 25 วัน เราก็จะคิดที่ อย่างเช่นเอา 10,000 นะคะ คูณ 16% คูณ
ค่ะ ค่ะ
25 วันหารด้วยปีนะคะ 365 ก็จะออกมาเป็น
ค่ะ
109.59 นะคะ คุณลูกค้า อันนี้คร่าวๆนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกนะคะ ค่าธรรมเนียมไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปีนะคะ ทั้งบัตรหลักและบัตรเสริม แล้วก็ถ้าเกิดบัตรหายก็ไม่คิดค่าธรรมเนียมนะคะ ขอรหัสใหม่ทดแทนรหัสเดิมได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมในขอใบแจ้งยอดนะคะ
อืม
แล้วก็ขอ การที่จะกดเงินสดล่วงหน้าก็อย่างที่บอกนะคะ ต้องจะคิด 3% นะคะ แต่ที่บอกยกเว้นก็คือบัตรโซชิลนะคะ จะไม่คิด
ค่ะ
แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการติดตามทวงถามหนี้นะคะ รอบบัญชีละ 100 บาทนะคะ ต่อบัตร ต่อบัญชีอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่าธรรมเนียมในการขอสำเนาใบบันทึกสินค้านะคะ ก็คิด sales slip ละ 200 บาทนะคะ กรณีทำหายอะค่ะ
ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดไปใช้ที่ต่างประเทศนะคะ ก็จะเป็นสกุลเงินต่างประเทศก็ไม่เกินจะมีค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าบริการนะคะ 2.5% เรียกเก็บเป็นเงินบาทไทย
ค่ะ
ตามอัตราแลกเปลี่ยนที่ธนาคารถูกเรียกเก็บจากบัตรวีซ่านะคะ ส่วนการชำระเงินคืนนะคะ ไม่มีค่าบริการนะณที่ TMB ทุกสาขานะคะ แล้วก็โอนเงินผ่านบัญชีออมทรัพย์ของ TMB
อืม
หรือว่าหักผ่านบัญชีอัตโนมัติของ TMB นะคะ
อืม
แล้วก็ชำระที่เครื่อง ATM ของ TMB นะคะ ก็ฟรีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณนริรัตน์มีTMB
ค่ะ
Touch ก็ชำระในทัชได้นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดที่มีคิดค่าบริการนะคะ ก็ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
ค่ะ
คือไม่เกิน 49,000 บาทต่อรายการนะคะก็จะเก็บ 15 บาท ส่วนในต่างจังหวัดก็จะ 20 บาท
ค่ะ
เฉพาะที่เทสโก้โลตัสที่เดียวนะคะ คิดแค่ 10 บาทต่อรายการทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าที่โลตัสนะคะ ถ้าชำระนะคะ 2 วันทำการนะคะ ถึงจะเข้ามานะคะ แบบว่าเป็นสถานไม่ใช่ที่ของธนาคารนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การแจ้งให้ชำระหนี้หรือค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะลูกค้าจะได้รับใบแจ้งยอดค่าใช้จ่ายบัตรเครดิต ที่ธนาคารส่งให้ทางไปรษณีย์นะคะ หรือว่าทางอีเมลที่จะแจ้งไว้นะคะ
อืม
หลังจากวันที่ได้สรุปยอดบัญชีแล้ว ซึ่งจะมีรายละเอียดต่างๆ เช่นยอดเงินที่ต้องชำระ ยอดเงินที่
อืม
รับชำระดอกเบี้ยถ้ามีนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีรายการเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รายการใช้จ่ายผ่านบัตรในรอบนั้นเป็นต้นนะคะที่จะแจ้งไว้ในใบแจ้งยอด
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนการแจ้งได้รับชำระเงินจากลูกค้าข้อมูลเงินที่รับชำระอยู่ในใบแจ้งค่าใช้จ่ายบัตรเครดิตนะคะ ก็จะเป็นใบเสร็จใบกำกับภาษีอย่างย่ออยู่ในนั้นนะคะ จะส่งให้ทางไปรษณีย์หรืออีเมลนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดว่าลูกค้าจะแจ้งเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการให้บริการหรือการแจ้งเตือนที่สำคัญนะคะ ก็หากธนาคารมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขผลิตภัณฑ์หรือให้บริการที่มีผลกระทบต่อการใช้บริการของลูกค้านะคะ จะมีการสื่อสารแจ้งข้อมูล ให้ลูกค้าทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 30 วัน
อืม
ผ่านช่องทางต่างๆของธนาคารนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนตัว ลูกค้าก็จะต้อง แจ้งให้ธนาคารทราบทันทีนะคะ ผ่านทางสาขาของธนาคารหรือช่องทางอื่นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้สื่อสารข้อมูลของท่าน เป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้เป็นใบสมัครนะคะ คุณนรีรัตน์เตรียมเอกสารมาพร้อมนะคะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะคะอันนี้ขออธิบายนิดนึงค่ะ ตรงนี้เป็น เอกสารขอความยินยอมเกี่ยวกับบริหารข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกค้านะคะ
ค่ะ
ธนาคาร TMB มีนโยบายในการ ดูแลแล้วก็บริหารจัดการข้อมูลตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคปี
ค่ะ
2562 นะคะ
ค่ะ
เพื่อรักษาความปลอดภัยและป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลอย่างเข้มงวดนะคะ
อืม
ธนาคารจึงให้ขอความยินยอมไม่ใช้เก็บรวบรวมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
จนถึงสำรวจความคิดเห็นเพื่อนำมาใช้วิเคราะห์วิจัยค่ะ
อืมค่ะ
เพื่อที่จะให้บริษัทพันธมิตรของเรานะคะ จะได้รับทราบตรงนี้นะคะ
ค่ะเรียบร้อย
ซึ่งลูกค้าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะไม่มีผล
ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
แล้วก็เอกสารนี้ก็ขอความยินยอมเช่นกันนะคะ ให้ธนาคารเปิดเผยข้อมูลต่อบริษัทในกลุ่ม
ค่ะ อืม
พันธมิตรของธนาคารนะคะ
ค่ะ
เช่นธนาคารธนชาตนะคะ สามารถนำข้อมูลไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดนะคะ
อืม
เช่นประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ต่างๆอะค่ะ และข้อเสนอต่างๆนะคะ
ค่ะ
สิทธิประโยชน์
อืม
ลูกค้าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ NCB นะคะ เอกสารฉบับนี้
ค่ะ
เอกสารยินยอมเปิดเผยข้อมูลนะคะ
ค่ะ
ให้บริษัทข้อมูลแห่งชาติเป็นเปิดเผยข้อมูลเครดิตของลูกค้าต่อธนาคาร TMB
ค่ะ
เพื่อธนาคารจะได้ทราบได้มีสิทธิทราบข้อมูลของลูกค้า เพื่อนำมาวิเคราะห์วิจัยในการ พิจารณาสินเชื่อในครั้งนี้ค่ะ อันนี้ลูกค้าต้องเซ็นยินยอมนะคะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็แบบจำลองด้านเครดิตนะคะ เอกสารนี้เป็น เพื่อให้ธนาคารสามารถนำข้อมูลเครดิตของลูกค้าไปใช้ประกอบแบบจำลองด้านเครดิตอะค่ะ เพื่อใช้วิเคราะห์วิจัยสินเชื่อให้แก่ลูกค้าได้ค่ะ ลูกค้าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ
อันนี้เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย อันนี้คุณนริรัตน์เซ็นเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวลูกค้าเอาไป
อันนี้คือให้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ ผลการอนุมัติก็เดี๋ยวจะประมาณ1สัปดาห์นะคะ น่าจะทราบนะคะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวจะมี SMS ส่งไปที่โทรศัพท์นะคะ
อืม
หรือว่าเดี๋ยวดิฉันก็จะโทรแจ้งอีกทีนะคะ
ได้ค่ะ
อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้ามีข้อร้องเรียนหรืออะไรนะคะอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ที่
ค่ะ
TMB Contact Center 1558 นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ TMB ทุกสาขาทั่วประเทศ
ได้ค่ะ
แล้วก็ที่ www.tbbank.com ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบคุณลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ นั้นก็ยังไงก็ ขอบคุณที่วางใจให้ TMB Thanachart เป็นผู้ให้คำปรึกษานะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ